ตอนนี้นะคะเราอยู่ที่กรมหลวง ศาลกรม เขาเรียกว่าอะไรนะ ศาลกรมหลวงชุมพรเขตอุดมศักดิ์นะคะ ก็นับเป็นสถานที่ที่มีความสำคัญนะคะเพราะว่า เป็นสถานที่ สิ้นพระชนม์เนาะณเรือน มฤตกะ มีเรือด้วยนะคะฝั่งนี้ ดูเหมือนกับจะ คือนี้ก็เป็นแหล่งท่องเที่ยวอีกจุดหนึ่งที่คนก็นิยมมาเคารพสักการะนะคะเพราะว่า ก็ถือว่าเป็น สถานที่ที่มีความสำคัญทางประวัติศาสตร์นะคะ ด้านหน้าจะเป็น หาดนะคะติดกับหาดเลย แล้วก็มีเรืออยู่ทางนี้นะคะ แต่ท่าทางน่าจะไม่แน่ใจว่าเป็นเรือ ประทับจริงๆหรือว่าเป็น จำลองขึ้นมาใหม่อะต้องถามพนักงานดู อ๋อด้านหน้าก็คือ เดินลงไปเป็นชายหาดเลียบไปทางนู้นเลยนะคะก็จะมีร้านอาหาร ทะเลเต็มไปหมดเลยมีสปีดโบ๊ท ก็สำหรับ มาสักการะเลยค่ะ มาไหว้ มาถอดรองเท้าก่อน ค่าน้ำค่าไฟค่าบูรณะศาล ค่ะ ก็ มาจุดธูปด้านนอกนะคะ ก็เป็นไปตามธรรมเนียมของเรามาสถานที่สำคัญ ก็ต้องมาเคารพบุคคลสำคัญก่อนนะคะ
พี่ติ๋มขายให้อ๋อ
กรมหลวงชุมพรเขตอุดมศักดิ์ ชื่อเต็มนะคะก็คือ พลเรือเอกพระเจ้าบรมวงศ์เธอพระองค์เจ้าอาภากรเกียรติวงศ์กรมหลวงชุมพรเขตอุดมศักดิ์นะคะ ไม่รู้ประวัติเหมือนกันเดี๋ยวเราค่อยกลับไปดูว่า ท่านมีบทบาทสำคัญยังไงบ้างนะคะ เนี่ย ขึ้นไปตรงนี้ มันจะเป็นหาดทรายหาดทรายรีเขาเรียก เป็นหาดทรายเป็น หาดทรายที่มีชื่อเสียงของที่นี่ และถ้าขึ้นไปข้างบนมันก็จะเป็นจุดชมวิวเหมือนกัน เพราะว่ามองลงมามันก็จะเห็นทั้งหาดเลย มีป้ายด้วยป้ายชุมพรนะคะชุมพรเนี่ย เขียนมีตัว H ด้วยนะ มีหน้า search ไม่เจอ PHON นะคะไม่ใช่ PON ชุมพร จริงๆคือเราสามารถเอารถขึ้นมาด้านบนได้เลยนะคะ เราเอารถขึ้นมาได้เลยนะคะตรงนี้ไม่ต้องไปจอดข้างล่าง แต่ก็ไม่ได้เสีย40 บาทนะ อ๋อนี่ไง รัชกาลที่5ทรงวางรากฐาน ราชนาวีไทย อ๋อ แมสต้องใส่แมสด้วย เธอมีไหม เอาขึ้นมาข้างบนนะคะ ข้างบนก็เป็นรูป เรือเลยข้างบน มาเวลานี้สัก 4-5 โมงเย็นนะคะเวลากำลังดีคือ อากาศไม่ร้อนแล้วก็ มาที่นี่เนี่ยคนน่าจะพลุกพล่านมากกว่า ตรงแถวแถว จุดชมวิวนะคะจุดชมวิวค่ะมาซี เขามาซี ด้านบนก็มีที่สักการะ เหมือนกันนะคะ แต่ว่า เป็นสถานที่สำหรับสักการะบูชาเท่านั้น อ๋อ ด้านบนก็ เป็นภูเขานะคะแต่ตอนนี้เราขึ้นมาถึงจุดที่แบบมองลงไปเนี่ยก็จะเป็น จุดชมวิวที่ เห็นหาดทรายทั้งหมด นี่คือเป็นพระตำหนักนะคะเป็นอาคารหลักเลย ด้านล่างเป็นที่ แบบเคารพสักการะอันนี้ก็เป็นเหมือนอีกที่หนึ่งเหมือนกันก็เคารพสักการะได้เหมือนกันนะคะ สำหรับ พันเรือเอกพระเจ้าบรมวงศ์เธอกรมหลวง ชุมพรเขตอุดมศักดิ์นะคะ แล้วก็ เรามาดูจุดชมวิวตรงนี้ ด้านนี้คือขับขึ้นมาก็มีที่จอดรถนะคะ แล้วก็เดินขึ้นมาตรงนี้ก็ได้แล้วก็มองลงไปมันก็จะเป็น จุดชมวิวแต่ไม่ได้สูงมากนะคะก็เป็น เห็นอ่าวเป็นเวิ้งอยู่ แต่ว่าเราลองเดินไปดูฝั่งนู้นน่าจะมี จุดชมวิวอีกเหมือนกัน ถ้าจะไม่ผิด
เข้าไปข้างในวัดหน่อยไหม อันนี้เป็นด้านในนะครับผม โอ้ เสียงเซียมซีครับตรงนี้
มีคนเข้ามาสักการะเสด็จเตี่ยนะคะแบบอุ่นน้ำฝาคั่ง เลยนะคะคือ แล้วก็มีการจุดประทัด ด้วยนะคะ ก็คือแนะนำว่าถ้าจะมานะคะ ก็ให้ขับรถเข้ามาจอดด้านในตรงนี้เลยดีกว่า เพราะว่าตรงนี้จะเป็นบริเวณอาคารหลักที่ คนเข้ามาสักการะ เสด็จเตี่ยนะคะ ที่จอดรถด้านในก็มี แล้วก็ไม่ได้เสียค่าที่จอดรถด้วยนะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือ มันยังมีจุดที่ให้ถ่ายรูปค่อนข้างเยอะเหมือนกัน แล้วก็ สามารถ ลงไป ติดหาดได้เหมือนกันนะคะ เข้าจากด้านนี้ ทะเลสงบสวยนะคะ ตอนนี้เวลาประมาณ 5 โมงเย็นแล้วนะคะ ด้านล่างก็มีเศษซาก อะไรอยู่ข้างล่างน่าจะเป็นเศษซากที่ เอาไว้ป้องกันการกัดเซาะของชายฝั่ง ใช่ไหมน่าจะเป็นหินทิ้งอะที่เอามาป้องกันกัดเซาะชายฝั่งเฉยๆนะคะ ก็สวยสวยอยู่ มาได้นะคะ เย็นดี มาตอนเย็นๆ คือวันนี้นะคะ สภาพ ความแออัดของสถานที่ท่องเที่ยวก็คือเป็นวันเสาร์ แต่ว่าก็คนก็ไม่ได้แบบ แน่นมากนะคะ หมายถึงว่าในจังหวัดชุมพร เพราะว่า ช่วงนี้สถานการณ์ก็ค่อยๆจะดีขึ้น คนก็เริ่มเดินทางบ้าง แต่ก็ไม่มากสักเท่าไหร่ แต่ว่า บริเวณที่สักการะเสด็จเตี่ยเนี่ยขึ้นไปเมื่อกี้บนอาคารตรงนั้นน่ะคือคนเยอะมากเลยทีเดียว เพราะว่าจริงๆแล้วตรงนี้มันถือเป็นไฮไลท์ของจังหวัดชุมพรว่าใครที่เดินทางมาเที่ยวหรือว่า ผ่านมาทางนี้นะคะ ก็ต้องมาเคารพสักการะแหละ เพราะว่าเป็นบุคคลสำคัญนะคะ เกี่ยวกับเรื่องการ คือในสมัยอดีตอะทางภาคใต้อะเรื่องการเดินเรือเรื่อง การสงครามนะคะ จริงๆน่าจะเป็นที่เคารพสักการะของทางฝั่งมาเลเซียด้วยเหมือนกันนะคะ ไม่รู้อะไม่ค่อยมีความรู้เรื่องประวัติศาสตร์เท่าไหร่แต่ว่า เดี๋ยวลองกลับไปสืบค้นดูว่า ท่านมีความสำคัญยังไงบ้างนะคะ ช่วงนี้นักท่องเที่ยวส่วนใหญ่ก็เป็นคน ไทยเองนะคะ เดินไปเนี่ยก็ไม่มีภาษาอื่นเลย มีแต่ภาษาไทยนะคะ เห็นบ้างนักท่องเที่ยวจีนประปรายน้อยมาก ตอนที่ลงจากสนามบิน ค่ะ สำหรับ คลิป ของที่นี่ก็จบแค่นี้นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยค่ะ